เตรียมรับความบันเทิงแบบล้นๆต้อนรับเดือนมิถุนายน สนุกไปกับแก๊งเจ้าตูบที่พร้อมออกผจญภัยช่วยเหลือผู้คนใน Paw Patrol สุดๆ กับสารคดีคุณภาพกับการก่อสร้างในแบบที่คุณนึกไม่ถึงใน Building Wild ลุ้นกับโค้งสุดท้ายของซีรีส์ดังที่คนทั่วโลกเฝ้าติดตามมากที่สุดใน Glee ซีซั่นห้า เต็มๆกับความมันจากภาพยนตร์คุณภาพ การผจญภัยของเทพที่ยังไม่สิ้นสุดในเพอร์ซี่แจ็กสันกับอาถรรพ์ทะเลปีศาจ เพอร์ซี่แจ็กสัน Sea of Monster ลุ้นระทึกกับสุดยอดหนังเขย่าวขวัญที่ปฏิวัติวงการภาพยนตร์ใน The Cabin in the Woods แย่งตายทะลุตาย สนุกสุดคุ้มตลอดเดือน แซท Pay ที วี โทร หนึ่งหกสองเก้า และในร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณ